คำเตือนเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอืมบอกไว้ก่อนนะ ช่องนี้ไม่ค่อยมีสาระนะ มีอยู่สาระเดียวเสร็จแล้วแน่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจ้แขกแหกปาก วันนี้นะคะก็มาในรายการครัวลงแขก อี พี สองนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับความอร่อยของขนมครกเจ้แขกแหกปากว่ามีอะไรบ้างทำไมถึงได้หอมหวานมันแล้วก็อร่อยขนาดนี้นะคะทุกคนตามมาดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง ครัวลงแขก นี่นะคะ ครัวลงแขกวันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับความอร่อยของขนมครกเจ้แขกแหกปากนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างทำไมถึงแบบว่าแป้งได้เละขนาดนี้ ไม่ใช่นะทุกคนว่าที่ทุกคนชอบถามว่าเฮ้ยทำไมแป้งเจ้แขกถึงไม่แบบว่าไม่กระด้าง เพราะว่าไม่กรอบเพราะว่าเละนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ไม่ใช่ แป้งนิ่มนะคะ ทุกคนเปลือกบางซางนิ่มนะคะ แป้งของเรานะคะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับแป้งอเนกประสงค์นะคะ ตามน้ำอัตราส่วนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อันนี้เวลาทุกคนถามว่าเฮ้ยทำไมแป้งเจ้แขกถึงไม่ได้เหลืองแบบว่าเหลืองดอกบวบเนาะก็ใช้แป้งตัวนี้จ้ะทุกคนแป้งมันม่วงนะคะ ทุกคนค่ะก็เทไปในนี้จ้าค่ะเราก็ต้องมาเตรียมส่วนผสมตรงนี้ก่อนค่ะทุกคนอาตามมาดูกันนี่จ้ะทุกคนเราต้องเตรียมแป้งนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งแป้งข้าวเจ้าเนาะขนมครกต้องใช้แป้งข้าวเจ้า ก่อนที่เราจะตักน้ำตาลเคี่ยวสิบห้านาทีที่เราวางไว้นะคะ เราต้องใส่นี้จ้ะแป้งตัวนี้ไว้ในนี้ก่อนเลย นี่นะจ๊ะร่อนใส่เข้าไปจ้ะทุกคน สวยไงร่อน ร่อนใส่เข้าไป แล้วก็ตักน้ำทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะตักแล้วก็แช่ไว้แล้วค่อยคนเนาะประมาณสิบนาที อีดอกกูทำงานยิ่งกว่าผู้ชายนะ เทลงไปแล้วก็ทิ้งไว้สิบนาทีเนาะในการทำขนมครก ทิ้งแป้งตัวนี้ไว้สิบนาทีนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นหัวใจของขนมครกก็คือ กะทิ อันนี้จ้าที่เราเลือกใช้นะคะทุกคนก็เป็นกะทิอัมพวานะคะทุกคนตัวนี้นะคะที่เราเลือกใช้เพราะว่าอะไรไหมคะ อยากจะให้ดูความคลาสสิกของกะทิตัวนี้มาก ทุกคน หอมแบบกะทิสดจริงๆนะคะอันนี้นะคะคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกนะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะทุกคนขาวข้นนวลมันมากทุกคนอันนี้เราจะเลือกใช้นะคะอันนี้ก็ใส่ตามอัตราส่วนนะคะทุกคนก็เทลงไป ก็ที่เราเลือกใช้กะทิอัมพวานะคะเราไว้ใจกะทิตานี้มาได้ประมาณสัก ห้าปีได้แล้วทุกคน นี่คือใช้ยี่ห้อนี้มาห้าปีจริงๆนะคะไม่ได้ตอแหลหรือว่าแบบ เสแสร้งเลยเพราะว่าใช้จริงๆใครที่มาที่ร้านก็จะรู้ว่าเราใช้จริงๆนะคะกะทิอัมพวานะคะเราก็ใส่ตามอัตราส่วนของเราเลยเนาะว่าเราอยากให้มันมันมากหรือมันน้อยสำหรับร้านเรานะคะจะแบบให้มันมันมากค่ะทุกคนเราจะไม่ผสมน้ำเลยนะคะมันจะได้ feel กะทิคั้นสดใหม่ๆเลยยืดอายุการอยู่ได้อีกไม่เปรี้ยวแน่นอนทุกคนเนี่ยทุกคนดูอะ ดูความมันของกะทิอัมพวานะดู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 ความมันและขาวข้นของเขาอ่าทุกคนดูแล้วดูในหม้อ และอีกอย่างนะคะเจทานได้จ้าก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะเพราะว่ากะทิอัมพวานะคะจะมีทั่วเลยนะคะทุกคนอย่างเราสั่งรอบๆหนึ่งนะคะมางานก็จะประมาณ ร้อยลังจ้ะอันนี้คือไม่ตอแหลนะเพราะเราให้ลูกค้าได้ทานของที่มีคุณภาพจริงๆนะคะอันนี้เราก็ไว้ใจมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วเนาะ ถ้ากะเทกะทิก็ต้องแรดนะ ครัวลงแขก เราก็ใส่ส่วนผสมต่างๆเข้าไปนะจ๊ะทุกคนชูการ์ อินเตอร์นิดนึงเพราะว่าว่า กลับมาจากอินเดียค่ะ ก็ยังจำสูตรได้เป๊ะเหมือนเดิมนะคะรสชาติร้านเราจะไม่เหมือนกันสักวันนะเพราะว่าจำสูตรไม่ได้นะ หลอกนี่นะคะทุกคนก็คนนะคะคนให้น้ำตาลนะคะเกลือละลายนะคะ นี่ดูความดูความมันนะทุกคนดู ดูความมันของกะทิดิ คนเสร็จนะคะจากที่เราชั่งส่วนผสมจนครบแล้วเราก็ต้องชิมทุกครั้งนะคะทุกคนเพื่อความแบบว่าเฮ้ย รสชาติจะได้เหมือนเดิมทุกวันขนมครกร้านเจ๊แขกนะคะจะหวานมันเค็มกลมกล่อมนะคะทุกคนที่เราเลือกใช้กะทิอัมพวาก็เพราะว่าของเขานะคะมีความขาวข้นมันแบบธรรมชาติค่ะทุกคนอันนี้คือต้องยอมรับนะคะอันนี้ให้เลยค่ะสิบสิบสิบเพราะเราใช้มาหลายยี่ห้อมากทุกคนกว่าจะมาเป็นเจ๊แขกนี้เราก็พัฒนามาหลายยี่ห้อมากนะคะจนมาเจอนี่เลยจ้ะอัมพวานะคะอันนี้รักเลยอันนี้ไม่ได้รักธรรมดา รักเลย อ่ะเราก็ชิม อร่อยมาก อุ้ยอีดอก ฟินเวอร์ อ่าพอขั้นตอนนี้เสร็จนะคะกะทิเสร็จเราก็ต้องมานี้ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะกวนแป้งนะคะทุกคนมาดูจ้ะ นี่นะ หลังจากที่เราแช่ไว้ประมาณสิบนาทีเนาะ เราก็กวนให้แป้งมันเข้ากันเนาะ อ่าทุกคนเสร็จแล้วนะคะก็ได้ทั้งแป้งแล้วก็กะทิแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปจ้าตามไปหน้าร้านได้เลยจุดไฟแล้วก็หยอดให้ทุกคนดูเลยว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้นะคะเราจะทำแจกสามคู่ค่ะไปเชิญ ครัวลงแขก เราก็วอร์มไฟนะคะทุกคนจนได้ไฟที่แบบว่า ร้อนกำลังดีนะคะไม่ร้อนมากนะคะในการหยอดที่ร้อนมากมันจะทำให้แป้งสุกก่อนกะทิมันจะทำให้ขนมครกไม่อร่อยนะคะนี่นะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการหยอดนะจ๊ะ อันนี้เป็นส่วนของแป้งนะทุกคนถ้าไฟพอดีแป้งจะไม่สุกก่อนเนาะ อ่าอันนี้เป็นตัวแป้งนะ ต่อไปก็นี่จ้า ทุกคนดูความข้นของกะทิสิ แล้วดูตอนตอนตอนกะทิแตกมันเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ากะทิแตกมันแล้วมันสวยขนาดไหน สำหรับใครที่กลัวอ้วนนะคะกะทิตัวนี้นะคะกะทิอัมพวานะคะเป็นไขมันดีนะคะอันนี้เรื่องจริงจ้าอันนี้ confirm กินขนมครกไม่อ้วนดูหุ่นเจสิ คังคูใบค่ะ หอมมากเนี่ยได้กลิ่นไหม หอมมากเลยเนาะ มันไม่ได้หอมแบบ ผสมกลิ่นนะทุกคนมันหอมแบบ หอมมะพร้าวแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อะ หอมเหมือนกะทิแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอันนี้คือไม่ตอแหลอ่านี่ทุกคนดู ดูความขาวของกะทิอัมพวานะทุกคนดู นี่นะจ๊ะพอได้อย่างนี้เราจะใส่ทาโร่ลงไป เนี่ยเห็นไหมดูความขาวความฟูความแตกตัวของกะทินะทุกคน นี่นะคะเราก็ใส่ไส้ลงไป ทุกคน ล้นแล้วเราก็ราดซ้ำไปจ้ะ เพิ่มความอร่อย แล้วก็ปิด เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันว่ามันจะน่าทานขนาดไหน เห็นผู้ชายไม่ได้นะตอแหลขึ้นมาทันทีเลย เนาะเซเว่นก็ไม่เว้นนะ ร้อนเนาะ นี่เดี๋ยวเดือนน้าไปงานแต่งแล้วไง โลกแต่งงานกับดวงอาทิตย์งงมาก โอ้ย อ๋อไม่มีอะไรครับ น้ำมันกระดก ครัวลงแขก อ่านี่เราก็จะให้ลูกค้าลองชิมนะคะเราจะส่งตัวแทนแค่คนเดียวเท่านั้น โหนะไม่รู้จะให้ใครงงมากนี่นะคะเราจะให้พี่สุดหล่อหน้าร้านลองชิมนะคะว่ารสชาตินะคะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยทานเฮ้ยเจ้แขกอ่าทุกคนเราจะให้ชิมพี่อยากทานไส้อะไรคะ หมดเวลาค่ะ ไม่ได้ต้องเลือก ไม่ให้ทีให้บอกไส้อย่างเดียว พูดภาษาอังกฤษค่ะ Coconut เอ่อ is is a Thai dessert called ขนมครก is is a topping coconut กินทั้งแมสนะพี่ หลอกหลอก ลองชิมนะคะสำหรับลูกค้าที่อาจจะแบบเฮ้ยเจ๊แขกแบบ เกินปุยมุย
หอมมันดีอร่อยครับ
พี่ลองชิมดูก่อนชอบอะไรคะมีฟักทองบดอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มีข้ามเกนส์อ๋อ is this a sweet potato coconut เอาไส้อะไรครับ เขาจะฟักทองบดว่ะ นี่นะคะ ลองชิมดูก่อนค่ะ ไอ้จริงมันสมควรปิดไปแล้วกูอยากเปิด เลือกกูเถอะ อ๋อมากับเมียเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยยังไม่มีลูกเดี๋ยวก็เลิก ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกะทิอัมพวานะคะกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนขาวหอมมันดีคั้นตั้งแต่กระเทาะเปลือกค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ได้ครับ ได้ครับ คังคุใบค่ะคังคุใบค่ะ ของมันแน่อยู่แล้วปะ ทำเป็นถักเปียเหมือนกันเนาะ ก็ถักได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นแหละ เพราะกะหรี่เขาถักกันสองข้างค่ะ เดี๋ยวเพิ่งไป อ้าวกระจก แหกตาดูตัวเองสวยตายแหละ อีดอกกูเหมือนกะลี่จริงๆหรอวันเนี้ย คนมันสวยคนมันปังคนมันเก๋ แกมันรอด